สหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีจำกัด ก่อตั้งเมื่อวันที่ 1 มกราคม พุทธศักราช 2518 ตลอดระยะเวลา 46 ปีที่ผ่านมา การดำเนินงานแสดงให้เห็นถึงพัฒนาการที่ดี โปร่งใส มีความมั่นคง เป็นที่ประจักษ์แก่มวลสมาชิกในการดูแลด้านสวัสดิการ เป็นที่พึ่งให้กับสมาชิกและครอบครัว ทั้งด้านการส่งเสริมการออมและการให้กู้ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ภายใต้วิสัยทัศน์ เป็นต้นแบบด้านการบริหารด้วยธรรมาภิบาลและนวัตกรรม เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของสมาชิกอย่างยั่งยืน ภายใต้พันธกิจ 1. มุ่งมั่นพัฒนาการบริหารด้วยหลักธรรมาภิบาล เพื่อความโปร่งใสและเป็นธรรม 2. พัฒนานวัตกรรมเข้ามาใช้ในการบริหาร เพื่อพัฒนารูปแบบการให้บริการ 3. มีผลิตภัณฑ์และสวัสดิการที่เอื้อต่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตอย่างครอบคลุม 4. ส่งเสริม เผยแพร่ ให้ความรู้เกี่ยวกับอุดมการณ์ หลักการ และวิธีการสหกรณ์ให้สมาชิก และให้สมาชิกมีส่วนร่วมในการบริหารสหกรณ์ โดยมีเป้าประสงค์คือ สหกรณ์มีหลักการบริหารด้วยธรรมาภิบาล มีความมั่นคงทางการเงิน และวิธีการสหกรณ์ให้สมาชิก และให้สมาชิกมีส่วนร่วมในการบริหารสหกรณ์ มียุทธศาสตร์ในการพัฒนา 4 ด้าน ด้านที่ 1 พัฒนาการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพด้วยธรรมาภิบาล ด้านที่ 2 พัฒนารูปแบบการบริการที่ใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยีที่ทันสมัย ด้านที่ 3 พัฒนาคุณภาพการบริการและประสิทธิภาพของบุคลากรสู่ความเป็นเลิศ ด้านที่ 4 พัฒนาคุณภาพชีวิตและสวัสดิการของสมาชิก ภายใต้การบริหารงานของทีมงานคุณภาพและคณะกรรมการชุดที่ 47 โดยมีนายแพทย์พิทักษ์พงษ์จันแดงเป็นประธานกรรมการ คณะที่ปรึกษาสหกรณ์ประกอบด้วย 1. นายแพทย์สุรพรลอยหาที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ 2. นายแพทย์สุวิทย์โรจนศักดิ์โสธรประธานที่ปรึกษา 3. นายชูวิทย์ธานีที่ปรึกษาด้านพัฒนาสหกรณ์ 4. นางศิวาพรเงินรางที่ปรึกษาด้านบริหารสหกรณ์และ 5. นายแพทย์วรุษเกษสิริที่ปรึกษาด้านบริการสหกรณ์ คณะกรรมการอำนวยการประกอบด้วย 1. นายแพทย์ชัยวัฒน์ดาราสิทธิ์รองประธานกรรมการคนที่ 1 2. นายประทีปบุญธรรมรองประธานกรรมการคนที่ 2 3. ดร.วิโรจน์เสมรำรองประธานกรรมการคนที่ 4. นายชวนจันเลื่อน รองประธานกรรมการคนที่ 4 และ 5 นายสมบูรณ์เพ็ญพิมพ์ รองประธานกรรมการคนที่ 5 คณะกรรมการอำนวยการประกอบด้วย 1. นายอุทัยเลียงหิรัญถาวร เลขานุการ 2. นายสุทธิชาติสุภสุข เหรัญญิก คณะกรรมการเงินกู้ มีนายธนายุทธสอนชัยเป็นประธานกรรมการ และกรรมการประกอบด้วย นายสมบูรณ์เพ็ญพิมพ์ นายชาคริตเชื้อชม นายอุทัยเลียงหิรัญถาวร และนายทวีศรีอ่อน กรรมการและเลขานุการ คณะกรรมการศึกษาและประชาสัมพันธ์ประกอบด้วย นายสุทธิชาติสุภสุขประธานกรรมการ นายถวัลย์นิพขันธ์กรรมการ นายพัฒนพงษ์พรหมลายกรรมการ และนางสาวกัลยาณีคำศรีกรรมการและเลขานุการ คณะกรรมการติดตามและเร่งรัดหนี้สิน มีนายชวนจันเลื่อนเป็นประธานกรรมการ และคณะกรรมการประกอบด้วย นางสาวกิติยาพรจันชม นายถวัลย์นิพขันธ์ นางสาวกัลยาณีคำศรี และนายชาคริตเชื้อชม กรรมการและเลขานุการ คณะกรรมการบริหารความเสี่ยง มีนายแพทย์ชัยวัฒน์ดาราสิทธิ์เป็นประธานกรรมการ และคณะกรรมการประกอบด้วย นายอุทัยเลียงหิรัญถาวร นายสุทธิชาติสุภสุข นายทวีศรีอ่อน และนางสาวกิติยาพรจันชม กรรมการและเลขานุการ ฝ่ายจัดการประกอบด้วย นางวราพรธงชัยผู้จัดการ และมีผู้ช่วยผู้จัดการ2ท่าน คือนางสุวคนจารุแพทย์ และนางศิริรักษ์เรืองโรจน์ ฝ่ายบริหารงานทั่วไป นางนกน้อยเจือจันทร์หัวหน้าฝ่ายบริหารทั่วไป นางสมพิษสกุลสันติพงศ์เจ้าหน้าที่ธุรการ นายทัศนัยจารุสิทธิ์เจ้าหน้าที่ธุรการ นายรัตนธรชาววัง นิติกร นางสาวจิรัชยาผ่องศาลา เจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ นายสุนีบัวจันทร์พนักงานขับรถยนต์ นางชนาไพรสุพศรแม่บ้าน ฝ่ายสินเชื่อ นางนิชนันท์กาญจนเสนหัวหน้าฝ่ายสินเชื่อ และเจ้าหน้าที่สินเชื่อ2ท่านคือ นางสาวฤทัยชนกพิกุล และนางสาววราพานอินพรหมมา ฝ่ายการเงิน นางศิริลักษณ์เรืองโรจน์ผู้ช่วยผู้จัดการหัวหน้าฝ่ายการเงิน และนายอาทิตย์ประชุมรักเจ้าหน้าที่การเงิน ฝ่ายบัญชี นางวนิดาเพิ่มพูนหัวหน้าฝ่ายบัญชี นางสาวนวพันธ์สิทธิไตรเจ้าหน้าที่บัญชี ฝ่ายเทคโนโลยีและสารสนเทศ นายนันทิวุฒิสุบูรณ์หัวหน้าฝ่ายเทคโนโลยีและสารสนเทศ นายณัฐดนัยคำมูลเจ้าหน้าที่คอมพิวเตอร์ คณะกรรมการดำเนินงานชุดที่ 47 ได้บริหารงานสหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีจำกัดครบรอบ1ปีทางบัญชี มีสรุปรายงานผลการดำเนินงานดังนี้ สมาชิกสามัญจำนวน 6,083 คน เพิ่มขึ้นจากเดิมในปี 2563 จำนวน 806 คน สมาชิกสมทบส่งหักรายเดือนจำนวน 733 คน ลดลงจากเดิมในปี 2563 จำนวน 861 คน สมาชิกสมทบอื่นๆจำนวน 10,228 คน
ผมในนามคณะกรรมการดำเนินงานชุดที่ 47 มีความมุ่งมั่นที่จะบริหารให้สหกรณ์มีความเข้มแข็ง มีการบริหารงานที่โปร่งใส มีธรรมาภิบาล เติบโตขึ้นอย่างมีเสถียรภาพและก็มั่นคง ที่สำคัญที่สุดคือการได้ดูแลรับใช้สมาชิกทุกท่าน สามารถปันทุกข์เฉลี่ยสุขให้ทั้งผู้ฝากผู้กู้ ผู้ค้ำประกัน เพื่อให้ได้รับประโยชน์สูงสุด มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มีผลตอบแทนที่เหมาะสมตามดุลยภาพทางการเงิน เป็นไปตามหลักเกณฑ์ของสหกรณ์ ตลอดจนการสร้างสวัสดิการให้กับมวลหมู่สมาชิกอย่างเหมาะสมและเป็นธรรม
สหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีจำกัด มีสินทรัพย์ 12,735 ล้านบาท หนี้สิน 8,177 ล้านบาท ทุนดำเนินการ 4,557 ล้านบาท รายได้ 679 ล้านบาท รายจ่าย 281 ล้านบาท ประเภทเงินกู้มีดังนี้ เงินกู้สามัญอัตราดอกเบี้ย 6 บาทต่อปี เงินกู้ฉุกเฉิน อัตราดอกเบี้ย 5.75 บาทต่อปี เงินกู้สมาชิกที่รับภาระหนี้สินจากการค้ำประกันร้อยละ 3 บาทต่อปี ประเภทเงินฝากมีดังนี้ เงินฝากออมทรัพย์ทั่วไป อัตราดอกเบี้ย 3.25 บาทต่อปี เงินฝากออมทรัพย์พิเศษสำหรับสมาชิกสามัญ อัตราดอกเบี้ย 3.75 บาทต่อปี และเงินฝากออมทรัพย์พิเศษสำหรับสมาชิกสมทบ อัตราดอกเบี้ยร้อยละ 3.5 บาทต่อปี ทั้งนี้คณะกรรมการชุดที่ 47 ได้พิจารณาปรับลดอัตราดอกเบี้ยเงินฝากของสหกรณ์เป็นการชั่วคราว เพื่อให้สอดคล้องกับสภาวะอัตราดอกเบี้ยของตลาดการเงินและธนาคารในปัจจุบัน ตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายน 2564 ถึง 30 กันยายน 2564 มีดังนี้ เงินฝากออมทรัพย์ทั่วไป อัตราดอกเบี้ยปรับลดลงเหลือร้อยละ 3 บาทต่อปี เงินฝากออมทรัพย์พิเศษสมาชิกสามัญปรับลดอัตราดอกเบี้ยเหลือร้อยละ 3.75 บาทต่อปี และเงินฝากออมทรัพย์พิเศษสมาชิกสมทบ ปรับลดอัตราดอกเบี้ยเหลือร้อยละ 3.25 บาทต่อปี การถือหุ้นรายเดือนของสมาชิก มติที่ประชุมคณะกรรมการการดำเนินงานครั้งที่ 8/2564 เมื่อวันที่ 26 พฤษภาคมที่ผ่านมา มีมติให้ยกเลิกประกาศฉบับเดิม และกำหนดหลักเกณฑ์การถือหุ้นของสมาชิก มีมติให้สมาชิกสามัญและสมาชิกสมทบ ให้ถือหุ้นรายเดือนในอัตราร้อยละ 3 และไม่เกินร้อยละ 20 ของเงินรายได้ และจำกัดการซื้อหุ้นของสมาชิกดังนี้ สมาชิกสามัญซื้อหุ้นเพิ่มได้คนละ1ครั้ง ครั้งละไม่เกิน 30,000 บาท สมาชิกสมทบ ซื้อหุ้นเพิ่มได้คนละ1ครั้ง ครั้งละไม่เกิน 3,000 บาท ทั้งนี้สหกรณ์มีโครงการที่ดูแลและบรรเทาความเดือดร้อนของสมาชิก ที่ได้รับความเดือดร้อนในภาวะที่ค่าครองชีพสูงขึ้นได้แก่ 1. การพักชำระหนี้เงินต้น เพื่อช่วยเหลือสมาชิกที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยสมัครใจ ซึ่งสมาชิกผู้เข้าร่วมโครงการจะสามารถพักชำระหนี้เงินต้นเงินกู้ ประเภทเงินกู้เพื่อใช้จ่ายทั่วไป เงินกู้สามัญเพื่อการครองชีพ และเงินกู้เพื่อการประกอบอาชีพและการลงทุน โดยส่งชำระเฉพาะดอกเบี้ยเงินกู้ระยะเวลา 3 เดือน เริ่มดำเนินการในเดือนมิถุนายนถึงสิงหาคม 2564 2. โครงการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ของสหกรณ์เป็นการชั่วคราว คณะกรรมการมีมติเห็นชอบให้มีการปรับอัตราดอกเบี้ยเงินให้กู้แก่สมาชิกเป็นการชั่วคราว โดยปรับลดอัตราดอกเบี้ยมีระยะเวลา 4 เดือน ตั้งแต่เดือนมิถุนายนถึงกันยายน 2564 ดังนี้ เงินกู้สามัญทุกประเภท และเงินกู้สามัญที่ใช้หุ้นค้ำประกันจากร้อยละ 6 บาทต่อปี คงเหลือ 5.50 บาทต่อปี เงินกู้เพื่อเหตุฉุกเฉินจากร้อยละ 5.75 บาทต่อปี คงเหลือ 5.25 บาทต่อปี เงินกู้สมาชิกเฉพาะที่รับภาระหนี้จากการค้ำประกันจากร้อยละ 3 บาทต่อปี คงเหลือ 2.50 บาทต่อปี 3. โครงการเงินกู้พิเศษเพื่อช่วยเหลือสมาชิกจากผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 มีระยะเวลาโครงการระหว่างเดือนมกราคมถึงกันยายน 2564 วงเงินกู้ยืม 40 เท่าของเงินเดือน รายละไม่เกิน 300,000 บาท ด้านการจัดสวัสดิการแก่สมาชิกประกอบด้วย 1. สวัสดิการสมาชิกเสียชีวิต เมื่อสมาชิกถึงแก่กรรม จะจ่ายเงินสวัสดิการช่วยเหลือเบื้องต้น โดยในปี 2564 มีสมาชิกสามัญเสียชีวิตจำนวน 12 ราย เป็นเงิน 295,000 บาท และจ่ายสวัสดิการเพื่อนช่วยเพื่อนจำนวน 7 ราย เป็นเงิน 3,500,000 บาท 2. ทุนการส่งเสริมการศึกษาบุตร จัดสรรจากกำไรสุทธิประจำปีเข้ากองทุน แบ่งเป็น 3 ระดับคือ ระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษา และระดับอุดมศึกษา ซึ่งคณะกรรมการได้มีการพิจารณาอนุมัติจำนวน 1,094 ทุน เป็นเงิน 1,199,400 บาท 3. สวัสดิการเกื้อกูลสมาชิกอาวุโส โดยในปี 2564 ได้จ่ายเงินให้กับสมาชิกจำนวน 166 ราย เป็นเงิน 318,000 บาท 4. ทุนสาธารณประโยชน์ จัดสรรจากกำไรสุทธิประจำปี เพื่อช่วยเหลือสมาชิกเมื่อประสบภัยพิบัติทางธรรมชาติ สาธารณประโยชน์ทางด้านการศึกษา ศาสนาและสังคม จำนวน 18 รายการ เป็นเงิน 19,472 บาท 5. การช่วยเหลือสมาชิกผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เป็นสมาชิกที่ติดจากการปฏิบัติหน้าที่จำนวน 32 ราย เป็นเงิน 122,000 บาท การดำเนินงานในปีที่ผ่านมา แม้จะเต็มไปด้วยข้อจำกัดที่มากมาย แต่นโยบายการช่วยเหลือสมาชิกเป็นสิ่งสำคัญที่คณะกรรมการทุกท่านต้องดำเนินงานเพราะเป็นหัวใจสำคัญที่สุด คือการดูแลช่วยเหลือสมาชิกที่เดือดร้อน ต้องได้รับการดูแลและเยียวยาให้ดีที่สุด
จากผลการดำเนินงานของสหกรณ์ออมทรัพย์ เราสามารถได้กำไรทั้งสิ้น 398 ล้านบาท นำมาซึ่งการปันผลร้อยละ 6 บาท และเฉลี่ยคืนร้อยละ 19.75 บาท ซึ่งเป็นการตอบแทนสมาชิกที่สนับสนุนให้กับสหกรณ์ออมทรัพย์เราเป็นอย่างดี ดังนั้นด้วยการทำงานตลอด 1 ปี รวมถึงระยะเวลาที่ผมได้มารับตำแหน่งประธานกรรมการเป็นเวลา 4 ปี ผมตั้งใจที่จะทำเพื่อให้สมาชิกได้รับผลประโยชน์สูงสุด และเพื่อสร้างความมั่นคงให้กับสหกรณ์ออมทรัพย์อย่างต่อเนื่อง และยั่งยืนสืบไป
ทั้งหมดนี้คือความตั้งใจ มุ่งมั่น ด้วยอุดมการณ์แห่งการช่วยเหลือ และสร้างประโยชน์ให้กับมวลสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ สาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีจำกัด ด้วยการบริหารจัดการและการดำเนินงานที่ยึดมั่นอยู่บนพื้นฐานของความยุติธรรม บริหารอย่างโปร่งใส ความเสมอภาค และการพึ่งพาตนเอง ร่วมกับการบริหารโดยการมีส่วนร่วมของสมาชิก เราจะดำเนินการพัฒนาเพื่อการเติบโตอย่างมั่นคงและยั่งยืน ส่งผลให้มวลสมาชิกมีคุณภาพชีวิตที่ดีต่อไป